แตกเลย
ไป
เขาจะเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับคิวก็คือเผ่าพันธุ์สิงโต
ไม่ถึง โอ้ยนี่มันเสือเอ้ยนี่สิงโตไม่ใช่เหรอ อ้าวแล้วเขาไปจัดการลูกเสือโอ้โห ว่ามันแข็งแกร่งมากเลยเขาตายเลย
เราต้องแปลงร่างมันตัวใหญ่ๆ
ตาย
ตัวใหญ่ๆตัวโตๆตัวบิ๊ก
แล้ว ไดโนเสาร์นั่นเป็นได้ไงแต่กอริลลาอย่างเนี้ยแต่ต้องใช้ระบบ ซัน แล้วเจ้าไดโนเสาร์มาจากไหนอะ งงจริงๆเห็นแต่กอริลลา ไดโนเสาร์อยู่ไหนอะ
มันไม่มี
แล้ว
มันคือก็เขาพูดไงว่ามันคือบอท
แล้วกอริลลามันคือบทแล้วมันมาอยู่ตรงนี้
อ้าวก็ไดโนเสาร์คือบอทที่แข็งแกร่งที่สุด
อ๋อนี่ไงที่เราเห็น พี่ใช้ตัวนี้ได้ไหมตัวนี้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 ใช้ไม่ได้สองตัวเลยเหรอเฮ้ยสัตว์ไอ้กิ้งก่านี่กันด้วยเหรอ
ใช้ระบักงานเลย
โอ้ยสามหัวสามตา
ที่ของที่มันล็อกอยู่อ่ะ ที่มาลงมาข้างล่าง เราต้องไปล่างมันตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ๆอันไหนตัวใหญ่อะ
เอาตัวสิงโตที่
เขาเพิ่งตายไป
นั้นเราเอาสิงโตอันอื่นบ้างเอาสิงโตธรรมดาสีดำดีกว่า
เอาสีดำเนี่ยนะ เนี่ยนะ
สิงโตดุร้ายเฮ้ยมันมีบาดแผล
เอาก่อชุดเกาะแล้วกัน
อยู่ไหนอะคิวอะ
นี่ไง ไม่ใช่ เนี่ยมองไม่เห็นเหรอ
เห็นที่คิวจงตี
โอ้ยอย่ามาโจมตีข้านายเจลเรานายเจล
เฮ้ยมันอึด
นายนายนายเจล
ที่คิวมันโกงอะ
สองตัวเลยเหรอลงกันนี่นะ
ไม่มันโจมตีทีเดียวสองหมัดเลย
เฮ้ยตายแล้วตัวหนึ่งโอ้ยตายด้วย
เฮ้ย
ไอเบบี
ห้ามแพ้อย่างนี้ เราต้องเอาตัวใหญ่ๆตัวบิ๊กชั้นล่าง ตัวชั้นล่างจะมีตัวบิ๊กอยู่ตัวหลายๆตัวเลย เช่นหมีน้ำตาหมีขาวหมีดำ
แพนด้า
แพนด้าเขาจะเป็นหมีนี้หมีครึ่งตัว
เขาจะเป็นหมีชุดเกราะ
ครึ่งขาวครึ่ง
เฮ้ยเกิดที่เดียวกันเลย
มา เขาเป็นเจ้าความมืดและความสว่าง
ต้องรีบวิ่งแล้ว เราวิ่งกดวิ่งเลย สั้นอยู่ไหนเนี่ยอ๋อต้องไปฝั่งนั้นเอง ไอตัวอะไรเนี่ย
เขาก็ไม่รู้อะแต่มันแข็งแกร่งมากเลยอะ
แข็งเก่งทำไมแข็งเก่งและซันไม่ใช้ล่ะ
เนี่ย มันเลือดอึด ไม่มันต้องเกี่ยวกับเลเวลมันไม่เกี่ยวกับ ตัว เราต้องสู้ให้ได้
เร็ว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 
เอาแล้วไดโนเสาร์ยังไม่กลับมา
ไดโนเสาร์อยู่ไหนอะ
ไดโนเสาร์ยังอยู่ที่เดิมเหรอ
ที่ไหนอะ เขาไม่รู้เลย
เออไดโนเสาร์ก็อยู่ที่เดิมนะ
ที่ไหนอะ
อยู่ที่ภูเขาหิมะมั้ง
ต้องอยู่สิ
อยู่ไหม
ไม่อยู่ ไม่อยู่เฮ้ยหัวอะไรอะ
ใครฆ่าเขาตาย
อ๋อกิ่งไม้ จะไปสนทำไมกิ่งไม้
ใครฆ่าเขา มีคนฆ่าเขาระหว่างที่เขาระเบิดรูคิวอยู่
มันก็อยู่ในป่า อุ้ยมีที่พักด้วย ไม่เห็นนะเนี่ยใครอยากกินได้เข้ามาเดินเข้ามา ใครอยากกินไหมเดินเข้ามาไม่เป็นไรเลย ไดโนเสาร์มันอยู่ไหนตายแล้วเหรอ ทุกคน
ไม่รู้ว่าถ้ามันตายมันต้องเกิดใหม่ดิ คิดอยู่ไหน
นั่นไดโนเสาร์อยู่ไหนแค่นั้นแหละ เขาอยู่ที่หิมะ แล้วตอนนี้ไม่รู้ไดโนเสาร์มันอยู่ไหน เฮ้ยเขาเจอหมีขาวดำหนีเร็ว
มาคิวอยู่เขาอยู่นี่
เฮ้ยมันมาแล้วใครอ่ะ
เขา ไอ้เจ้าไดโนเสาร์ไหนอะ
ไม่รู้ไม่ได้เจอมันเลย แต่ที่เขาเจอมันคือที่พักเนี่ย
ว่าแต่ บ้านเรานี่นา บ้านเราหมี คิวก็ที่คิวคือหมีขาวแต่คิวใส่ชุดเกราะแค่นั้น
แค่นั้น
เขาหมีขาวดำ
มันอาจจะอยู่
เขาแค่ละเลงสีอีกด้าน
นี่ไงเอาขึ้นไม่ได้แต่ทำไมคราวนี้ขึ้นไม่ได้อะ
ไม่รู้อะต้องขึ้นบันไดไหม
เฮ้ยเจ้เฮ้ยเจ้ ต้องขึ้นทางไหน
เขาขอนอนก่อนแป๊บนะ
ขึ้นไม่ได้
เขาไม่ใช่มนุษย์แต่เขาขอนอนก่อนอะ
นอนได้ด้วยเลย ฉันนอนแบบปกติ ดูนะตื้อนอนบนหมอนแบบปกติ
เสือหมีไม่ได้นอนบนหมอน
แต่ดูตาเขาสิเป็นอะไรไปเลย
ตาคิวมีบาดแผล
อะไร ตาเขาเป็นสีทอง สีทองชัดๆ
ตาเขานี่มีสีดำ
แดง
ไม่ใช่ดิมีสีแดง
ดำแดง ดำแดง
สีดำแดง
สดชื่น
เป็นสีความโหดเหี้ยม
สัตว์นี่เราไม่เคยทำร้ายกันเลยได้ไง ฮะ
ก็เราอยู่บ้านเดียวกัน
ซันมี แล้วก็มีคนมาตัดแล้วมีคนมาตัดไม้
ถ้าใคร
ต้นไม้มันสวยดี แล้วเรือนี่ขับไม่ได้เลยนะโอ้ย เดฟไรเดฟไร โอ้ยทำไมขึ้นหลังคาบ้านนี้มัน พี่ซันหลังคาบ้านนี้ขึ้นง่ายนะโอ้ยจ้า ยู ซันรู้ไหมว่าเขาอยู่ไหน
อยู่บนหลังคา
ขึ้นได้ง่าย
เขาขึ้นไม่ได้
ซานเองต้องขึ้น เองต้องขึ้นเตียนตรงรั้ว แล้วก็กระโดดอ้าวเฮ้ยเมื่อกี้